สวัสดีครับ วันนี้เรามีภารกิจซื้อข้าวสารครับทุกคน ได้แล้วครับ เป็นข้าวหอมมะลิครับ จากไทย jasminerice สองกระสอบแล้ว ไปตามหาวัตถุดิบอย่างอื่นกันครับ สินค้าเพียบเลยครับ ตลาด US Food อาหารจาก
ทำไมไม่ซื้อเอา
เม็กซิกัน อเมริกันครับไม่ใช่เม็กซิกัน
สามมัน วาซาบิ
หลากหลายขายรวมทุกสัญชาติครับที่นี่มากับพี่สะใภ้พี่ชายครับ อันนี้เป็นกะทิ
กะทิกระป๋อง
ที่ใช้ทำของหวานครับ ได้วาซาบิพร้อมครับ <laughs> นี่ไปทำเมนูที่เป็นซาซิมิมีเผ็ด
วาซาบินี่ตัวนี้ เป็นของแท้เลย
อันนี้ original
จะเป็นผงไปผสมเอา ตัวใหญ่โพดละ
ง่ายไปหรอ
อืม
เอาขนาดย่อมเยาเป็นขวด
ตัวนี้สี่ สี่แล้วตัวนี้สาม ตัวนี้ก็เผ็ดเลย
แบบเดียวกันไหมนะ
เออ
เผ็ดคือกัน อันนี้เอาเป็นขวดหรือเป็นหลอดเดี๋ยววาซาบิทุกคน
ตัวนี้สามตัวนี้3 เหรียญตัวนี้4 เหรียญ
ต่างกันนิดเดียวแต่ขนาด
ขนาดใหญ่กว่าเนาะ
ขาด ใหญ่กว่ากัน
อืม
big size เอาแบบขวดเราผมว่าคุ้มค่ากว่า
บอก แต่ตัวนั้นสิเผ็ดกว่าป่ะนะ อืม
มันไม่เหมือนกันรสชาติ
อืม
<laughs> สีเขียวเหมือนกัน
อืม
น่าจะเผ็ดครับทุกคน แต่เผ็ดคนละแบบ ไปเดินหน้าต่อครับ
เออ แก้เมื่อย อะไร
หลากหลายครับสินค้าที่นี่
เออกิน
ไปตามหาสินค้าต่อครับทุกคน วัตถุดิบยังไม่ครบ เหลืออีกครึ่งลำครับครึ่งรถ
เครื่องงอกถุง
เอาให้เต็ม
เครื่องงอกคนละ
สะใภ้บอกต้องเต็มรถถึงจะได้กลับ เหลือเครื่องปรุงอีกครับ ตอนนี้ครับ ตลาด US Food K-Store ห้องสินค้าครับ
ขนมเย็น
เขาไปได้นะ
ก็ต้องเอารถเข็นมาเอาของมา
ครับ โอ้ห้องเย็นครับห้องนี้ เข้าสู่ห้องเย็น เย็นจริงๆเย็นเจี๊ยบเลยครับ พัดลมแอร์ โอ้ยหนาว หนาวมากครับข้างใน อุณหภูมิติดลบครับห้องเย็นของแท้ ต้องหาของที่แช่เย็นข้างในครับเก็บอุณหภูมิห้องได้ อย่างเช่นผักผลไม้ นี่ครับพวกองุ่นบรอกโคลีก็มี ครับ ลูกใหญ่มาก กินได้เป็นสัปดาห์ครับ หนาวมากครับทุกคนขออนุญาตออกไป แกออกมาข้างนอกแล้วรู้สึก ดีขึ้นเยอะเลยครับข้างในหนาวมากติดลบ ครับฝรั่งซื้อของ เอาน้ำก่อน ชุบ โอเค น้ำดื่มบริโภคครับ เต็มแล้วครับ ภารกิจซื้อปุรักสินค้า รถยังกับเรือครับเลี้ยวก็ไม่ไป หันซ้ายไปขวาหันขวาไปซ้าย ใกล้จะครบแล้วครับภารกิจซื้อของ เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นก๋วยเตี๋ยวก็มีครับวันนี้ ดูครับทุกคน นี่ฮะเส้นทำก๋วยเตี๋ยว โปรแกรมเส้นนี้ ครบ น่าจะเหลือผักได้แล้ว เป็นผักชีกับหอมครับ เหลือกระเทียมเจียว ที่บ้านเราน่าจะมีกระเทียมเจียว เครื่องปรุงครบรสซอส มีวัตถุดิบเก่าวัตถุดิบเดิมมีที่ร้านอาหาร โอเค ผลไม้องุ่นที่เราดูจาก ห้องด้านในครับเมื่อกี้ออกมาแล้ว โอเคครับ ของสดมากทาน ดูครับสินค้าในตู้ สิ่งที่อยากได้แต่เราดันหาไม่เจอ สิ่งที่เจอเราไม่อยากได้ อันนี้ผัก
โหระพา
โหระพา แมงลัก แมงลักนี่คือ ผักอีตูบ้านเราที่มีกลิ่นฉุนครับ
อะไรคือ
ผักนางตู ไม่ใช่สิ เรียกว่าแมงลักถูกแล้ว โอเคครับเราไปจ่ายเงินกัน
อะไรบ้าง ยืนต่อแถวต่อคนเพิ่น
เคาน์เตอร์ ครับ เริ่มจองคิวก่อน โอเคครับจ่ายเงินกันภารกิจสะพายไปตามหาของบางอย่างครับยังไม่หมดสิ้นภารกิจ จะเหลือเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆ ดูราคาครับ7 เซน43 ดอลลาร์น่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มเรดบูลครับ นำเข้าจากไทย ค่ายกระทิงแดง ครับเราไปจ่ายกันนะ ไปจะถึงคิวแล้วครับ คิว ด้านหน้า ครับ ไปจ่ายตังค์กัน ของมันเยอะครับพอทยอยใส่ คันนี้ครับรถเข็นไม่พอ ราคาน่าจะย่อมเยาครับที่นี่ ราคา พนักงานกำลังเช็คราคาให้อยู่ครับ Officer เจอแล้วครับรถ truck เรือเจครับ สวยงามมากครับ วัยรุ่นอเมริกัน big truck เรือบิ๊กฟุตบ้านเราครับ โอเคครับมาสถานีต่อไป <laughs> ก็คือว่า Walmart Pharmacy ฮะมาหาซื้อ พวกประเภทยาครับ แต่น่าจะมีเยอะกว่านั้นครับ หลากหลาย แม่สาวน้อย สาวฝรั่ง ยาบำรุง เยอะแยะครับ ครั้งแรก ที่จะสัมผัส สินค้าเป็นประเภทเป็น เกี่ยวกับยาบำรุง เราซื้อไปแล้วบางส่วนที่บ้านก็มีฮะ วันนี้จะมา นี่มี cotton bud ด้วย
อืม
โอ
ไหนละ
เคครับขอบคุณครับ Next station ไปต่อครับทุกคน นอกเหนือจากนั้นครับ มีจักรยานขายด้วยครับที่นี่ครับ Pharmacy Mart ครับ สุดยอด สรุปแล้วเป็นอะไรที่ ขายของอเนกประสงค์เหมือนกันครับห้างที่นี่ครับ ดูต่อครับ นี่คือเบ็ดตกปลาครับคันเบ็ด <laughs> ใครอยากหาปลาหรือว่าชาวประมงก็ต้องมาอุดหนุนที่ช่องนี้ฮะ
ก็มาชอบแล้วก็มาหาซื้อนี่แหละ
ช่องบล็อกนี้ฮะ แต่คันงามๆ
อืม
คันสวยๆงามๆพี่น้องครับ สุดยอดเลย อุปกรณ์ตกปลา มีหมด พี่ชายผมชอบครับ อาหารปลา ตัวนี้เป็นอุปกรณ์บำรุงรถ มีทุกอย่างจริงๆ เหลือเชื่อ ตอนนี้เราไปตามหาตะขอเกี่ยวเบ็ดกันครับ ไม่รู้อยู่ช่องไหน โอ้แล้วก็เจอ น้องนะครับ ไปต่อทุกคน รอบเรา แล้วก็ได้เจอสิ่งที่ ผมชอบมากเลยครับ PlayStation ครับทุกคน ว้าว จอยสติ๊กด้วยครับ น่าจะเป็น Play 5ครับ ของเล่นที่สมัยวัยรุ่นเราใฝ่ฝันกันครับ ใส่น่าจะเลยวัยแล้วครับทุกคน <laughs> นี่ครับ จอยสติ๊ก ไปควบคุมเวลาเล่นกดเล่นเกมเพย์ เข้าสู่เกม มีแฮนด์พวงมาลัยขับด้วยครับตัวนี้ นี่ครับ สุดจริงๆครับห้างนี้ นี่ครับทุกคนสิ่งที่ตามหากับสิ่งที่ได้ อาหารสุนัขครับ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก <laughs> จัดจริงๆ เมนูรอบนี้ ได้อาหารสุนัข นึกว่าพามาซื้อยาบำรุงครับ ไม่ใช่ฮะ ก็ได้ อุปกรณ์ บำรุง ตกแต่งรถ แล้วก็ของเล็กน้อยๆครับทุกคน ครับไปกันต่อ Card Payment Only
ありがとう。
เสร็จสิ้นภารกิจครับ Walmart Pharmacy รอบนี้เราจะเดินทางไปขึ้นรถ จะเก็บของกันครับ ร้าน ดูครับอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก สิ่งที่เราได้ครับ อาหารสุนัขครับมา Pharmacy Walmart เป็นสิ่งที่ได้ครับ <laughs> งงกันครับทุกคนเซอร์ไพรส์มาก โอเคครับเรามาแวะเติมน้ำมันกันครับ เทล เฟรชเมเยอร์ คือปั๊ม น้ำมันจะหมดครับ กองทัพต้องเดินด้วยน้ำมัน ราคาน้ำมันครับทุกคน3 บาท ถูกมากประเทศเขา แต่ถ้าเป็นประเทศเราก็ถือว่า หลักร้อย แพงอยู่ฮะ ค่าเงินที่นี่ถือว่าถูก เป็นเจ้าหน้าที่เขาเติมให้ นี่ครับหัวปั๊มกำลังทำงาน หมุนรอบเร็วเหมือนกันฮะ Full Service ที่แปลว่า มีคนบริการ ถ้า Self Service เราบริการตัวเองฮะ เสร็จสิ้นภารกิจครับชำระตังค์เรียบร้อย โอเคไปที่รถครับ ขนของขึ้นรถต่อภารกิจผม ถือว่า mission complete ขออนุญาตลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ของไม่พอใส่ครับ ต้องอัดใส่บล็อกไว้ครับ จะได้เป็นระเบียบ
เอาไปเฮียนกัน
เอาใส่หมดเลย